หอมบัวเลย หอมแบ่งเลยค่ะ
หอมแบ่งเลย
ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าบัวเลย
ภาษาเขมรเหรอครับ
ภาษาเขมรเรียกว่ากระตินจำเดิมค่ะ
จำเดิมเลย เริ่มต้นเท่าไหร่นะจากกี่ต้น
แปดต้นใช
แปดต้นเอามาจากที่ไห่นครับ
ตอนนั้นสั่งมาจากในเพจ
โอ้
แล้วก็สั่งมาสั่งมาเยอะ แต่ว่าเขาส่งมาทั้งใบแล้วเขาน่าจะล้างน้ำแล้วมันเน่า แล้วเหลือแบบแปดต้นเราคิดเอ้ยมันจะรอดไหมก็เลยลองปลูกดูอะค่ะ
แปดต้น
แล้วก็ขยายมาเรื่อยๆ
อืม
ตอนแรกก็ไม่ได้จะจริงจังที่จะทำหอมแบ่งเลยนะ
ครับ
แต่พอเราขยายมาปุ๊บเราเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงอะมันมันอะไรแบบมันแตกกอดีจังให้มันดูแลง่ายจัง เราก็เลยแค่มีความคิดว่า ถ้าสมมุติว่าลูกค้าได้ไปปลูกอ่ะเขาไม่ต้องซื้อหอมกินอีกตลอดชีวิตก็ได้ เพราะเราก็เริ่มจากแค่แปดต้นเอง เรายังแบบขยายมาได้ขนาดนี้เราขายไปหลายร้อยกิโลมากอะพี่นัท
จากแปดต้นเราจะพาไปดูครับตอนนี้เขาทำอะไรกันครับ คุยกันย่องแย่งย่องแย่สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะก้อยจากเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ
สวัสดีค่ะ เจ้าแหม่มนะคะ
เพจไหนครับผม
<laughs> วันนี้เจ้าแหม่มจากเพจ
เพจเพจเจ้าแหม่มค่ะ
เจ้าแหม่มใช่
เจ้าแมวอย่าลืมฝากติดตามก่อนนะครับผม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่
ตอน
ขอบคุณ
ะ
นี้ทำอะไรครับผม
นะคะ
ช่างหอมค่ะ
กำลังถอนหอมส่งให้ลูกค้าค่ะ
หอมอะไรเนาะใหญ่ๆแบบนี้เขาเรียกว่าหอมอะไรครับผม
หอมบัวเลย หอมแบ่งเลยค่ะ
หอมแบ่งเลย
ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าบัวเลย
ภาษาเขมรเหรอครับ
ภาษาเขมรเรียกว่ากระตินจำเดิมค่ะ
จำเดิมเลย
กระดิมจำเดิมเลย
กระตินจำเดิม เลยเลย
โอ้รอดูครับวันนี้วันนี้ขายทั้งหมดประมาณกี่กิโลครับผม
<laughs> วันนี้ก็สักสามสิบห้ากิโลค่ะ เอาพอแพ็คทัน
โอ้ สามห้ากิโลกิโลละกี่บาทครับ
ใช่กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ราคาดีมากเลยครับท่านผู้ชม
ใช่ แค่นี้ยังไม่ยังไม่พอเลยค่ะลูกค้า
แค่นี้ไม่พอ วิ อ่าข้อดีของหอมต้นนี้มันเป็นยังไงบ้างครับมันต่างกับหอมต้นอื่นยังไงครับ
อ๋อ ตัวนี้จะเป็นการขยายต้นนะคะ จะจะไม่ลงหัว ข้อดีของเขาก็คือเขาจะแตกกอไปเรื่อยๆอะค่ะพี่ นี่ เวลาที่เราปลูกนะคะ เราก็แยกปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่หนึ่งต้น แล้วเขาก็จะแตกมาเป็นสามต้นห้าต้นสิบต้นก็แล้วแต่ว่าใครจะปลูกได้สวยอลังการขนาดไหน อันนั้นก็อยู่ที่คนปลูกค่ะ
ครับผมแล้วใบการปลูกใบต้องตัดออกไหมครับ
ถ้าลูกค้าถ้าสมมติของน้องก้อยน้องก้อยจะตัดเลยเพราะว่าปลูกกลางแจ้ง แล้วเขาจะเจอแดด ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะมีความหงอยมีความเหี่ยวใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วของลูกค้าเงี้ยก็จะตัดใบไปให้เลย แต่ถ้าลูกค้ามีที่บ้านอยู่แล้ว ลูกค้าสามารถไม่ตัดก็ได้ สามารถเด็ดแบบนี้เอาก็ได้
เด็ดได้
ใช่ แล้วก็เนี่ยให้เหลือแบบตรงกลางเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วเราปลูกก็ได้ แต่ถ้าของน้องก้อยจะต้องการความเร็วน้องก้อยก็จะตัดพรึบเลย
ตัดเลย
ง่ายดีใช่ ค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับเป็น
หนึ่งกิโลก็จะประมาณนี้
หนึ่งกิโลครับหนึ่งกิโลได้หลายต้นอยู่นะครับผม
นี่ พี่ๆถามว่าหนึ่งกิโลได้เยอะไหมประมาณนี้นะคะ
นี่ครับดูครับกำใหญ่ๆเลยครับท่านผู้ชม
เอาไปปลูก
เยอะอยู่นะครับ
เอาไปปลูกต่อก็น่าจะได้สองเท่าของตัวนี้ค่ะในแต่ละรอบ
อ๋อแปลว่าหนึ่ง หนึ่งกิโลที่เราปลูกแล้วมันจะได้ผลผลิตประมาณกี่โลครับ
ถ้าของน้องก้อยนะ อย่างต่ำที่สุดก็คือปลูกหนึ่งกิโลก็ได้อย่างต่ำที่สุดก็คือสองสามโลอ่ะ
โอ้ดี
เพราะว่ามันจะแตกแบบเยอะมาก
อืม
นี่ อันนี้เป็นตัวใหม่เลย
โอ้ตัวใหม่มาแล้วครับดูครับ
เยอะมาก
ต้นใหญ่มากค่ะ
นี่ครับ
เราก็ต้องชั่งไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาแพ็คจะได้ตัดตัดแล้วแพ็คเลย
อันนี้ถอนมาสดๆจากสวนเลยครับ ที่เราเห็นสวนเมื่อกี้นะครับผม
ใช่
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 ปลูก
ต้น
ค่ะ
ตอนนี้ปลูกเยอะไหมครับ
ใหญ่ๆ
โอ้ปลูกประมาณสามพันกว่าตะกร้าค่ะก็ปลูกวนๆใช่
โอ้สามพันตะกร้าเลย โอ้เราจะเห็นคลิปกันก่อนนะครับโอ้เธอแบบ คุยสนุกมากนะครับ
<laughs>
คนเห็นแล้วชอบมากนะครับ วันนี้เรามาอีกรอบหนึ่งนะครับ เอามาให้ดูนะครับ
ค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะพี่ๆ ถ้าทำแล้วมันได้เงินมันจะมันมาก
นี่ครับผม วันนี้วันนี้คาดการณ์ว่าจะได้ประมาณกี่บาทครับผม
อ๋อ ก็ให้ให้ เอฟ ซี คูณเอาเองนะ
คุณเองนะ
สามสิบห้าคูณสองร้อยห้าสิบบาทก็นั่นแหละ
โอ้ผมผมตีเป็นหนึ่งแสนก่อนนะครับ
<laughs>
<laughs> โอ้นี่
ประมาณนั้นนะคะ ถ้าถามว่าแบบปลูกได้เดือนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความขยันของเรา เพราะว่าตลาดนี่แบบเหมือนน้องก้อยเปิดให้แค่รอบนี้ห้าสิบกิโลก็คือคนจะซื้อเป็นร้อยโลอ่ะ
อืม
แต่เรามันทำให้ไม่ทันมันได้แค่นี้จริงๆ มันก็ต้องรอไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับผม
ตัวนี้คือใหญ่มากเลยนะคะพี่ๆก็คือแตกกอแบบสุดยอด
โอ้ดูดูครับ
อันนี้จากหนึ่งต้น
มากใครได้นี่คือโชคดีเลย
อันนี้จากหนึ่งต้นนะคะ แล้วเขาก็แตกเนี่ย น้องก้อยถึงบอกว่ามันมันทวีคูณ
โอ้ดูดูครับท่านผู้ชมครับ
มากๆใช่เพราะว่าน้องก้อยเริ่มจากหอมแปดต้นนะพี่นัท
ดูมันแตกใหญ่มากนะครับ
แล้วตอนนี้พี่นัทดูว่าหอมน้องก้อยมีกี่ต้น
เริ่มต้นเท่าไหร่นะจากกี่ต้น
แปดต้นใช
แปดต้นเอามาจากที่ไหน่ครับ
ตอนนั้นสั่งมาจากในเพจ
โอ้
แล้วก็สั่งมาสั่งมาเยอะ แต่ว่าเขาส่งมาทางใบแล้วเขาน่าจะล้างน้ำแล้วมันเน่า แล้วเหลือแบบแปดต้นเราคิดเอ้ยมันจะรอดไหม
แปดต้น
ก็เลยลองปลูกดูอะค่ะ
อืม
แล้วก็ขยายมาเรื่อยๆ ตอนแรกก็ไม่ได้จะจริงจังที่จะทำหอมแบ่งเลยนะ
ครับ
แต่พอเราขยายมาปุ๊บเราเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงอะมันมันอะไรแบบมันแตกกอดีจังทำไมมันดูแลง่ายจัง เราก็เลยแค่มีความคิดว่า ถ้าสมมุติว่าลูกค้าได้ไปปลูกอ่ะเขาไม่ต้องซื้อหอมกินอีกตลอดชีวิตก็ได้ เพราะเราก็เริ่มจากแค่แปดต้นเอง เรายังแบบขยายมาได้ขนาดนี้แล้วขายไปหลายร้อยกิโลมากอะพี่นัท
จากแปดต้นสู่ผลผลิตได้เป็นร้อยกิโลภายในเวลากี่เดือนครับ
โอ้ อันนี้คือของน้องก้อยก็ปลูกมาแบบขยายมาหลายปีเนาะ แต่ก็ขายไปเรื่อยๆ
อืม
ขยายไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าก็ถ้าใครอยากเอาไปทำก็ทำได้นะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายๆคนเขาก็เอาไปปลูกขายแล้วเหมือนกัน
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> เพราะของส่วนตัวน้องก้อยก็คือปลูกขายไม่ทัน
ทวีคูณ
ครับ
ค่ะ ถ้าใครที่แบบซื้อไปแล้วก็ลองทำตลาดดูนะ เพราะว่ามันก็
ตัวนี้คือแบบ
มันโอเคอยู่มันดูแลง่ายนะคะ
เงือดหลายเงือดหลายค่ะ
ดูครับกอใหญ่ๆโอ้
นี่ไง เห็นไหมเขาแตกแบบ
ทวีคูณค่ะทุกคนแบ่งปลูก
ถ้าใครที่แบบว่าอยากได้สูตรการปลูกให้แบบสวยๆเงี้ยต้องไปติดตามที่ YouTube ร้อยล้านสมุนไพรนะคะ เพราะว่าน้องก้อยจะลงวิธีการปลูกการดูแลให้เยอะมากเลย ต้องไปศึกษาแบบศึกษาฟรีนะคะ
ไปกดติดตามไปเลยครับท่านผู้ชมครับไปดูวิธีการนะครับผม
ใช่ร้อยล้านสมุนไพรใช่ค่ะ
เนี่ยไม่กันไป
นี่
ครับช่างคนเดียวไม่ทันนะครับ ต้องใช้สองคนนะครับในการช่างนะครับ
วันนี้มาช่วยค่ะ วันนี้มาช่วย
มาช่วย
เราต้องทำให้เสร็จก่อนเที่ยงเพราะว่าเดี๋ยวเคอรี่จะมารับ
<chuckles>
อ๋อ
ทำไมน้องก้อยถึงต้องแพ็คให้เสร็จก่อนเที่ยงเพราะว่าถ้าเราแพ็คเสร็จวันนี้แล้วของเราจะออกคืนนี้เลยไงแล้วมันจะได้ไม่ต้องค้างมันจะได้ถึงลูกค้าไวขึ้น
ครับผม
ก็เลยแบบวันหนึ่งก็จะก็จะไม่ถอนเกินนี้หรอกเอาแค่แพ็คทันนะคะ
ครับผม อ่า ก็การแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่เมื่อลูกค้าสั่งไปแล้วเขาไปถึงปุ๊บลูกค้าต้องทำไงบ้างครับ
ก็ปลูกได้เลยเอาไปตัดรากก่อนนะเพราะว่าเออเดี๋ยวถ้าเป็นถ้าเป็นเหมือนน้องก้อยให้ไปอ่ะน้องก้อยจะตัดเหมือนเนี้ยกล่องหนึ่งกิโลใช่ไหมคะ
ปลูกได้เลย ครับผม
อันนี้พอเราชั่งหนึ่งกิโลเสร็จแล้วเนาะเราจะมาตัดใบให้มันพอดีกับกล่องอ่ะพี่
อืม
ประมาณนี้
อ๋อตัดมาตอนนี้
ใช่เพื่อว่าทำไมถึงต้องตัดเพราะว่าเราป้องกันการคายน้ำบางทีมันอยู่หลายวันเนี้ยบางคนภาคใต้เนี้ยเราก็จะแบบถ้าตัดมันจะปลอดภัยกว่าการไม่ตัดเขาจะได้ไม่เน่าแล้วก็เวลาที่ลูกค้าได้ไปเนาะอันนี้เราก็จะใส่กล่องใช่ไหมแบบไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ใส่ทั้งรากไปเลย
ใช่แต่ถ้าเวลาลูกค้าได้ไปลูกค้าก็ตัดรากแบบนี้
อืม อ๋อ ตัด ตัดออกหมดเลย เกือบหมดเลย โอ้ แบบนี้เลย
แล้วก็แยกปลูกมาอันเนี้ยเขาเขาแยกไม่ได้ละเพราะเขาแบบยังไม่แตกออกมาเราก็ปลูกไปทั้งใหญ่นี่เลย
ครับผม ครับ
ค่ะอันนี้ปลูกไปเลย
อืม
แล้วเขาก็จะแตกเป็นถี่ยิบเลยนะอันเนี้ยถ้าถ้าลูกค้าคนไหนได้ไปเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย
ได้กอใหญ่เลย ได้กอใหญ่
แตกถี่ยิบเลยค่ะเนี่ยเขาพร้อมที่จะแตกแล้วแต่ถ้าต้นเล็กแบบเนี้ยถ้าเราปลูกเขาจะได้ต้นใหญ่
อืมครับ ครับ
อันเนี้ยปลูกไปแล้วต้นจะใหญ่มากแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยปลูกแล้วต้นจะแตกกอดีมาก
ครับผม
ลักษณะต้นของเขามันจะแตกต่างกันค่ะของน้องก้อยก็จะให้แบบไปรวมๆ
ครับ
จะให้แบบต้นใหญ่ต้นเล็กรวมๆกันไปค่ะอ่าหนึ่งกิโล
นี่ครับเสร็จแล้วพอลูกค้าปลูกไปแล้วนะครับ ดินคือเขาเขาชอบดินแบบไหนบ้างครับ
หอมแบ่งเลยจะชอบดินโปร่งค่ะร่วนซุยชอบดินที่น้ำสามารถระบายผ่านได้ตลอดเหมือนของน้องก้อยน้องก้อยจะรดน้ำทุกวันนะแต่ว่าแต่ดินเขาต้องโปร่งพอที่ที่จะไม่อุ้มน้ำอ่ะจะไม่แฉะถ้าใครที่แบบปลูกแล้วไม่สวยก็ลองไปเช็คดินดูว่าดินแฉะดินแน่นไหมถ้าดินแน่นนั่นคือเขาจะไม่ค่อยไปอ่ะพี่มันเหมือนไม่ค่อยโตไม่ชอบอ่ะแล้วก็น้ำห้ามแฉะเด็ดขาดเลยถ้าแฉะตาย
ตายอย่างเดียว จากนั้นเราก็จัดการเรื่องแปลงเนาะ
น้องเดส
ใช่ค่ะเหมือนของน้องก้อยจะเป็นปลูกบนเข่งเพราะว่ามันง่ายสำหรับหน้าฝนด้วยแล้วอีกอย่างพอเราวางระบบเป็นน้ำพุ่งอ่ะมันมันเหมือนฝนตกทุกวันแล้วมันสดชื่นมาก
อืม นะครับ ทีนี้การดูแลครับ หลังปลูกไปแล้วเราดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำยังไงบ้างครับ
ก็รดน้ำทุกวันค่ะแต่ของน้องก้อยเหมือนที่น้องก้อยปรุงดินแบบนั้นอ่ะแทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยเพราะว่าเขาแบบเหมือนพอรุ่นถัดไปเหมือนดินมันได้หมักอ่ะมันจะยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นเพราะว่าเหมือนด้านบนน้องก็จะใส่เป็นฟางใช่ไหมคะแล้วก็พวกขุยมะพร้าวอะไรเงี้ยมันจะเป็นอินทรีย์วัตถุอยู่แล้วยิ่งพอเราถอนรอบนี้ปุ๊บมันคลุกกันอ่ะมันจะยิ่งร่วนขึ้นร่วนขึ้นส่วนถ้าใครที่แบบอยากได้สวยก็ใส่ให้เป็นปุ๋ยทางใบได้ฉีดพวกฮอร์โมนนมสดอะไรเงี้ยค่ะ ฮอร์โมนนมสด พวกสังเคราะห์แสงอะไรเงี้ย คือเขาไม่ต้องการปุ๋ยเยอะเลยอ่ะ มันปลูกง่ายมากจนน้องก้อยต้องโละทุกอย่างเพื่อปลูกนาง เพราะว่านางปลูกง่ายมาก แล้วก็ทำไม่ทันตลาดเลยค่ะตอนนี้
ครับผม อันนี้ใช้เวลากี่เดือนนะครับ
สองเดือนค่ะ
สองเดือน
ใช่
โอ้ผมเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ
ไว
กับอันนี้เท่ากันเลยสองเดือน
จริงๆ ถ้าถ้าเราแบบถ้าเราปลูกขายตามตลาดแบบว่าเป็นต้นหอมที่เอาไปกินกับต้นหอมผักชีอ่ะเราไม่ต้องปลูกถึงสองเดือนก็ได้ เพราะว่าแบบนี้ต้นมันจะใหญ่ไปละ
อืม
เกินหอมตลาดละเราปลูกแค่เดือนกว่าเงี้ยแล้วก็ถอนขายได้แล้วอะค่ะ
อืม ครับผม
แต่ของน้องก้อยน้องก้อยจะปลูกให้ต้นใหญ่เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าได้ไปอ่ะเขาจะปลูกได้โตอ่ะ คือเหมือนบางทีเขาไม่เคยปลูกอ่ะ
อืม
ถ้าเขาได้ต้นแบบเล็ก ๆเขาจะแบบมันจะรอดไหมนะ
อืม
แต่ผลของน้องก้อยน้องก้อยจะรอให้เขาแบบแก่หน่อย แล้วก็ให้ต้นใหญ่ๆเงี้ยเวลาลูกค้าเอาไปปลูกเขาจะได้แบบมีเปอร์เซ็นต์รอดสูง
อืม นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเราก็ชั่งไปเลย
ดูรากสวยมากครับ รากยาวสวยนะครับท่านผู้ชม
สวยมาก
นะครับ
แต่นี่น้องก้อยจะตัดใบส่งนะคะหนึ่งกิโลเพราะว่าลดการคายน้ำแต่ถ้าลูกค้าที่แบบมาเอาที่ร้านเองก็จะได้ไปทั้งใบเลย
ครับผม อืม ทีนี้ใบหลักๆคือตัวนี้เขาเอาไปทำอะไรกินครับผม
ก็หนูก็แจกจ่ายแถวนี้แหละ
อ๋อ แล้วแล้วถ้าลูกค้าก็ซื้อไปเขาจะเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้างตัวนี้ฮะ
เอาไปทำได้ทุกอย่างเหมือนต้นหอมที่เราซื้อในตลาดเลยค่ะ จะเหมือนกันเลย
อืม ครับ
ค่ะ แต่แค่คนละสายพันธุ์ แค่การปลูกขยายพันธุ์แตกต่างกันแค่นั้นเองค่ะ
นี่ครับจำหน่ายกิโลละสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
ครับผมสนใจติดต่อได้ทางเพจ
เอ่อเพจร้อยล้านสมุนไพรค่ะ
นี่ครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช
วัน่นี้แพ็คตลอดทั้งวันหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ดูครับนี่เยอะมากนะครับหนูหลายตะกร้าเลยครับท่านผู้ชมนะครับ นอกจากหอม ตอนนี้ยังมีอะไรสินค้าอะไรขายบ้างครับตอนนี้ครับ
ก็มีดินปลูกค่ะ
ครับผม
ใครที่ไม่อยากปลูกไม่อยากปรุงดินเองนะคะ มีเป็นดินภูเขาไฟค่ะ
โอ้นี่ครับผมดิน
ธาตุอาหารครบ
อืมดินภูเขาไฟนะครับผมแปลว่ามาจากศรีสะเกษใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นพี่ชายทำให้
อ๋อ ขายถุงเท่าไหร่ครับ
เอ่อถ้าเป็นออนไลน์ก็จะห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ
ห้าสิบบาทรวมส่ง เดี๋ยวเราจะมาชิมดูครับว่าอร่อยไหมครับ
ส่วนมากลูกค้าก็จะติด <laughs> อร่อยมากต้นหอมชอบ
โอ้นี่นี่นี่ดินภูเขาไฟโอ
<laughs> นี้่ ตัวนี้จะมีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่เยอะค่ะเขาก็
โอ้ นี่ครับ เป็นดินแดง
ใช่ดินแดง
โอ้
อันนี้คือแนะนำให้เอาไปปลูกทุเรียนนะคะดินนี้แต่ถ้าไปปลูกอย่างอื่นมันจะสวยเกินบ้านเกินเมืองเขามันจะโพดโพ
ปลูกทุเรียนอ๋อ <laughs> นี่แหละ
<laughs> คำเตือนค่ะ
อืมนี่ครับ สวยเกินบ้านเกินเมืองนะท่านผู้ชม
<laughs> มันจะโพดโพค่ะใช่
อันนี้ถุงเท่าไหร่นะครับ
ถุงละห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่ง
ห้าสิบ โอ้ห้าสิบบาทรวมส่งเลย
ใช่ค่ะ
โอ้สนใจติดต่อมาได้เลย
ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าแบบ ร้อยถุงสองร้อยถุงเนี้ย
โอ้
ลูกค้าประจำเยอะใช่
เยอะนะครับ อืม
หอมอย่างนี้ก็ทำให้แต่ลูกค้าประจำก็ไม่ทันแล้วค่ะ
นี่ครับผม และอยู่บ้านนี้คือไม่ได้พักผ่อนเลยครับ รับเงินอย่างเดียว <laughs> มองไปทางไหนก็เป็นเงินทั้งนั้นนะครับ
เป็นมาดามเป็นมาดามมาดามมาดามต้นหอม
เออเป็นมาดาม <laughs>
เป็นเจ้าแม่หอมแล้วค่ะตอนนี้
เจ้าไม่หอม
เจ้าแม่หอมค่ะ
อืม นี่ครับ
นี่อุ้ยสวยมากเลยอะ
ใหญ่มากเลยนะคะ